ไปมีรถมาพี่มีรถมา มีรถมาเก็บโหลด ข้างหลังข้างหลัง เอ้ยเขาชุบแท็กนี่หว่า
โอ้แม่งต้นไม้
Enemy down.
แท็ก
ชุบเขาชุบเขาชุบ โดนระเบิดไปได้ไหม
อยู่ในม่านนั่นแหละ
Engaging zombies.
โด
ไปไหนละ
นหมา
Enemy eliminated.
ย่อไปหลังบ้าน
สองตัวแตก
ยังน็อกอยู่
น้องอยู่นะ
เข้าวงดีกว่าพี่
เอาเหาะ ขับรถเข้ามาเลย
น็อกน็อกน็อก
ข้างล่างสองตัว มาเก็บโหลดตัวนึง
Down.
อีกสามตัวอีกตัว
แตกหนึ่ง
ลงฝั่งนู้น ฝั่งนี้มีแอร์ตาย
รถมามีรถเข้ามา
ฝั่งนู้น
Eliminated.
เราเล่นตรงนี้ได้พี่ เพราะข้างหลังเคลียร์แล้ว
สเกลไว้นะสเกลข้างหน้าเราไว้นะตี
เขาวิ่งมาข้างหลังแล้ว
Engaging the enemies.
ให้เขายังอยู่ ล่างเนิน
เป็นร่างแยก
วงอยู่กับเรา
Enemy is near.
หมอบอยู่หมอบอยู่
โดนระเบิดโดนระเบิดอยู่
ชั้นสองหลบอยู่ข้างหลัง เล่นพยาบาล
เอ้า ปลาเที่ยว
เข้าไปเลยเจ็บแล้วน่ะ
ออกมาข้างนอกเหรอ นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
The revived flight will arrive in 1 minute.
ร่วง
หมอทิ้ง
Airdrop has been delivered.
ล่วง ข้างหลังกองฟาง
หลังกองฟาง
ออกแล้วพี่ออกแล้ว
ล่วงหมดหัวแตก
นอนอยู่
Airdrop has been delivered.
ตรงไหน ตรงใหม่
ตรง 216
ลงใหม่พี่ลงใหม่
Down to the last 5 teams.
พี่ตรงนี้ ที่เหมือนเห็น ผมเห็นสาย
มาละพี่
อ๋อตัวเกิดใหม่เหรอ โฮไบค์นะขับปวดได้นะเนี่ย
เขาไม่เห็นรอยเท้าพี่
The airdrop is coming.
ตั้งป้อมตั้งป้อมตั้งป้อม ตัว
โอ้ยสาหัสแล้วพี่สาหัสแล้วสาหัสแล้ว พี่ผมคนนึงก่อน ก๊อประวังพี่ก๊อฟ
ไม่ได้ช่วย หมดตี้ ล็อกคอน
นะลงนะลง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 
โอ้โห ไม่ทัน โดดโดดเขาโดดเขาโดด ระวังระวังระวัง มาอยู่
ก่อนเลย ลูกซอง
Mate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
The enemies.
เอาไม่ลงเมื่อกี้
ตี้
The revived flight will arrive in 1 minute.
ได้เห็นแล้ว
Engaging the enemies.
ล่วง
Enemy down.
ร่วงอีกหนึ่ง
ไอ้ควันเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยนอนอยู่ในควันเนี่ย
Enemy eliminated.
ทีหมดพี่ ไหนพี่ตรงผมป่ะ
บนบนข้างบนข้างบน
มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เชี่ยวมันแม่นจังวะ
ไหน
ข้างบนสองตัวพี่ข้างบนสองตัว
ข้างบนอยู่ข้างบนสองตัว
The airdrop is coming.
ล่วง สวย พี่ยิงหลังให้แล้ว